เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมโยผม เอ เค ครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Sword Art Online Memory Defrag กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กับการสรุปอัปเดตนะครับ ประจำวันที่ สิบสาม มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับผมก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมอย่างแรกผมขอพูดถึงเอ่อเรื่องนี้ก่อนแล้วกันตู้กาชานะครับ นี่ครับผมตู้กาชาใหม่ที่ได้เข้ามานั่นเองนะครับผมหลังจากที่จบอีเวนต์ Persona ไปก็จริงๆมีตู้นี้มานะครับ แต่ว่า อ่ามันมาตอนที่ผมกำลังมีสอบอยู่ก็เลยไม่ได้ทำคลิปออกมานะครับผมตอนนี้พ้นช่วงสอบแล้วก็กลับมาทำได้ตามปกตินะครับ มาพูดถึงตู้นี้กันก่อนเลยนะครับ ตู้นี้นี่ผมไม่รู้จะออกเสียงยังไง นะครับผม Nibelungen Purgatory Ascension นะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เออ ก็เป็นตู้ที่มีตัวละครสองตัวนะครับผมก็เป็นลิสเบธกับอีกตัวหนึ่งน่าจะชีนอนหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะครับผม โอเคก็เป็นตัวละครธาตุแสงนะครับผม โอเค เป็นตัวละครธาตุแสงนะครับชินอนแหละ เออธาตุแสงปืนกับธาตุแสงค้อนนั่นเองนะครับผม โอเค ก็สำหรับสกิลนะครับผมของตู้นี้นะครับ ก็เวลากดสกิลสามเนี่ยก็จะมี Crossing Skill แล้วก็เพิ่ม Critical Damage ให้กับสมาชิกทุกคนในปาร์ตี้ด้วยนะครับผม ส่วน Crossing Link นะครับเป็น เอ็ม พี Link นะครับผมสำหรับตู้นี้นะเอ่อ Leader Skill นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็คือเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับให้กับทุกตัวละครเลยเมื่อโจมตี สามสิบ combo ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ partner ในการ link skill ของตู้นี้เนี่ยเป็นตัวละครธาตุแสงนะ เพราะนั้นก็ตัวไหนก็ได้ที่เป็นธาตุแสงลิงก์กันได้ก็สามารถเอามาใส่ อยู่ในทีมร่วมกันได้เลยนะครับ ก็ถ้าผมได้มานี่ก็ดีนะ เออจะได้ใส่คู่กับโตะนะครับ จะได้ลิงก์ได้นั่นเองนะครับผมส่วนเรื่องของ skill slot นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมเพราะนั้นเราขอไม่พูดแล้วกันนะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเรามาดูสกิลตัวละครกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับชินอนนะครับค่า status ประมาณนี้เลยนะครับ Attack อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสี่ แล้วก็ cri อยู่ที่ สามพันห้าสิบ นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูสกิลกันดีกว่านะครับว่าจะหล่อเท่แค่ไหนนะครับผมโอเค อันนี้เป็นท่ายืนของชินอนนะครับผม ก็งั้นๆนะ รู้สึกว่ามันเริ่ม <laughs> มันดูไม่ค่อยมีอะไร เท่เท่าไหร่เลยนะ เออโอเค มาดูสกิลกันครับผม Heavenly Rain นะครับ อืมอืมเออ ใช้ได้ใช้ได้ สกิลผมว่าสวยโอ้แต่ถ้าปิดผมว่ามันแย่ไปนิดนึงอ่ะ อันนี้สวยนะ เนี่ย สวยอยู่สวยอยู่นะครับ แต่ตอนปิดรู้สึกว่ามันดูมันดู noob ไปหน่อย <laughs> นะครับผม เออ แต่ก็โอเคไม่ได้แย่นะครับ มา ส่วนของลิสเบธนะครับผม อ่า เป็นสายค้อนนะครับ เพราะนั้น stat จะหนักไปทาง เอช พี กับ อ่า Defense เปล่าวะ เออ ใช่นะครับผม เพราะว่า เอช พี อยู่ที่ หมื่นแปดพันสิบสอง เลยนะครับ แล้วก็ Def อยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับ Attack ก็ไม่แย่นะ สี่พันห้าร้อย นะครับผม โอเค มาดูท่ายืนก่อนสิ ท่ายืนเป็นไงวะ ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อ่า skill สามนะครับผม Painful Fist นะครับผม โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ ถ้าติดใจท่าปิดเหมือนเดิมเลยนะครับ คือถ้าท่าปิดมันเป็นแบบว่ามือยักษ์อ่ะ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อแต่มันจะซ้ำอะเพราะมันมีแล้วนะครับ เออ มันมีมือยักษ์ เขาเรียกอะไรล่ะ ต่อยลงพื้นแล้วนะครับ ก็โอเค เออ โดยรวมถือว่าโอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับตู้นี้นะครับ ผมก็สามารถลิงก์กับตัวละครธาตุแสงตัวอื่นได้นะครับ ก็เออลืมบอกตู้นี้นะครับ เป็นตู้แบบ Record Crystal ด้วย เพราะนั้นนะครับ ใครที่โชคดีนะครับผม ได้ Record สิบ อันในการกดครั้งแรกนี่เราก็ยังได้ลุ้นต่อนะครับ หรือใครเกลือบ่อยก็ไม่เป็นไรกดให้เยอะๆหน่อยนะครับ เราก็จะได้ record มากด ลุ้นตัวละคร หก ดาวนั่นเองนะครับผม โอเค แต่ทีนี้มันมีตู้หนึ่งคือตู้นี้นะครับ ตู้นี้นะครับผมคือตู้ตัวละครนะครับผม Holy Element นะครับผม Selection Scout นะครับ คือตู้เฉพาะตัวละครธาตุแสงนะครับ ในนี้จะมีการรวมตัวละครธาตุแสงเจ๋งๆไว้นะครับ อย่างที่เห็นเลยหน้าตู้นะครับ ผมก็จะมีสเตเซีย มีอ่าชินอนนะครับผมชินอนร่างเทพนะฮะ แล้วก็มีคริโตอัศวินบุรพานั่นเองนะครับผม ก็ใน step ที่ ห้า ครับของตู้นี้นะครับ ผมการันตีหน้าตู้เนี่ยหนึ่งตัวแน่ๆแล้วได้ตัวหนึ่งแน่ๆนะครับ ในหน้าตู้นี้นะ ก็มันจะเหมือนกับตู้อนิเมะพรีเมียร์ ตู้นั้นแหละนะครับ ที่ผมเกลือโตะไมฮีโร่ <laughs> นะครับผมเป็นตู้ step up นะครับผม step หนึ่งลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ step สามได้ rate หกดาว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้า เท่าเออใช้เพชรสองร้อยเม็ดเปิดนะครับ แล้วก็ step ที่ ห้า ก็การันตีแน่ๆและหนึ่งตัวนะครับผมหลังจากที่เข้าสู่ step หกนะครับ ก็ตัวละคร หก ดาวเนี่ย ก็จะได้ rate คูณ สอง นั่นเองนะครับผมตู้นี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะนั้นผมจะขอไม่อธิบาย skill หรืออะไรทั้งนั้น แต่เป็นว่า น่าจับจองนะครับผมอยากได้สเตเซีย <laughs> อยากได้สเตเซียคือใครพลาดตัวละครเก่าๆพวกเนี้ยมาเก็บได้นะ เพราะว่ามันผมว่ามันเป็นตู้ที่น่าสะสมเลยแหละ ผมก็ว่าเดี๋ยวจะเก็บเพชรแล้วมาเปิดตู้นี้เหมือนกัน คืออย่างน้อยมันก็ <laughs> น่าดึงดูดกว่าไอ้ตู้เนี้ย ตู้นี้ผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ตู้นี้ผมอยากกดนะครับผมถึงผมจะมีคริโตะแล้ว แต่ว่าอาซึนะกับชินอนผมยังไม่มีนะครับ และธาตุแสงหมดเลยนะ หมายความว่าถ้าเราได้มาหมดนี่ก็ทำทีมได้เลยนะครับ โอเค แต่ทีนี้นะครับเราไปดู Ranking กันดีกว่านะครับผม Ranking ที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกันกับตู้ใหม่ล่าสุดนี้นะครับผมโอเคก็ชื่อเหมือนชื่อกาชาเด๊ะๆเลยนะครับผมขอไม่อ่านซ้ำแล้วกันนะครับผมอีเวนต์นี้นะครับผมก็มี story ให้อ่านด้วยนะได้เพชรแน่ๆแล้วหกสิบเม็ดนะครับเดี๋ยวผมขอคำนวณก่อนนะเจ็ดสิบเม็ดแปดสิบเม็ดเก้าสิบเม็ดแน่ๆจาก story และการเล่น quest นะครับ แล้วก็ในนี้น่าจะมีเพิ่มอีกนะครับมีเพิ่มเออมีเพิ่มอีกนะครับผมก็ รวมๆแล้วก็ประมาณ มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเม็ดอ่ะเออผมเดาๆว่าประมาณนั้นนะนะครับก็ มาเก็บกันได้นะครับผมโอเคเรามา preview อีเวนต์นี้กันดีกว่านะครับผมก็แน่นอนว่ารอบนี้เนี่ยมีอาวุธห้าดาวให้แลกเหมือนเดิมนะครับผมใช้ตัว Spring Water Source Stone นะครับผมและอาวุธห้าดาวได้นะครับผมเป็นอาวุธธาตุแสงนะครับที่เห็นด้านบนเลยนะครับผมชื่อว่า Coronation นะครับผมระดับห้าดาวนะครับผม Attack หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง แล้วก็คีหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมี Battle Skill คือตัวละครธาตุแสงนะครับเพิ่ม Attack สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดการใช้มานาของธาตุแสงลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ยังมีเรนด้วยอันนี้น่าเป็นเรนตัวเก่านะเพิ่ม Attack นะครับให้กับสมาชิกทุกคนในปาร์ตี้นะครับผมแล้วก็มี เอ็ม พี Link ด้วยนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็นตัวเดิมนะครับ <laughs> น่าจะเป็นตัวเดิมนะครับผมก็ quest มี เอ่อ อ๋อโอเคไม่มีปัญหาไม่มีอะไรนะครับผมระยะเวลาอีเวนต์เริ่มเริ่มแล้ว <laughs> จะพูดทำไมนะโอเคก็ ยิ่งได้ระดับสูงครับก็จะได้ตัวของ Diploma Gold Medal นะครับหรือเหรียญที่เอาไว้แลกเรนฟรีนั่นแหละนะครับผมได้สูงสุด สิบหก อันเลยนะเออและในการเก็บ Event Point ก็มีเหรียญให้ประปรายนะครับผมก็สามารถดองกันได้นะใครที่สายปั่นแรงก็สู้ๆแล้วกันผมไม่ใช่สายปั่นแรงเท่าไหร่นะครับแล้วก็มี mission ด้วยนะครับผมเป็นอ่า Weekend Mission นะครับผมก็จะได้เหรียญเนี่ยแหละนะครับผมเหรียญทองนะครับแล้วก็ได้หินปลด limit break ด้วยนะเออก็ quest นะครับเหมือนกับที่เหมือนเดิมเลยนะครับผมที่เราเคยพูดกันไปเมื่อ อ่าเวลามี ranking อะไรใหม่ๆมาเนี่ย quest มันจะเดิมๆหมดนะครับก็คือผ่าน master บวกหนึ่งภายใน สี่สิบห้า วินาทีและไม่ล้มนะครับจะได้ขวด up skill slot สองอันแล้วก็ถ้าผ่าน master บวกสองภายในระยะเวลา สี่สิบห้า วินาทีและไม่ล้มเลยนะครับก็จะได้เหรียญทอง สอง อันนั่นเองนะครับผมโอเคทิปสำหรับรอบนี้นะครับบอสเป็นตัวละครธาตุมืดนะครับชื่อว่า Evil Servant นะครับก็จัดทีมธาตุแสงมานะครับผมในการต่อสู้นั่นเองนะครับผมบอสในด่านนี้นะครับผมจะมี pattern ที่ไม่ตายตัวนะครับมันจะเปลี่ยนการโจมตีไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ตลอดเวลานะครับพูดง่ายคือปกติแล้วบอสบางตัวมันก็จะมีท่าที่ตายตัวของมันอย่างเช่นแบบตีท่าหนึ่งท่าสองท่าสามท่าสี่เสร็จปุ๊บมันก็จะวนแต่บอสตัวนี้อาจจะไม่มีการวนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะผมยังไม่ได้เข้าไปแต่ว่าในทิปเขาบอกว่าให้เราเตรียมตัวนะครับผมและหาแผนที่ดีที่สุดในการต่อสู้นั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้นะผมคงไม่ได้เข้าไปเล่นให้ดูเพราะว่าตอนนี้แบตจะหมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวขออ่าชาร์จแบตก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งฟาร์มเอาทีหลังนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้กันสำหรับ part นี้นะครับผมก็คิดเห็นยังไงกับตู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับใครจะกดตู้ไหนก็บอกกันมาได้นะครับใครได้อะไรไม่ได้อะไรก็ลองมาพิมพ์ไว้แล้วกันนะครับพูดคุยกันสนุกสนานกันไปนะครับโอเค part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าโอ้โห